อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ยังเป็นการพูดถึงฟุตบอลไทยอยู่แหละแต่ก็เป็นฟุตบอลไทยที่ ที่มันบอกว่า มันเป็น คาบต่อข่าวร้ายเนาะหลังจากที่กระแสกระพือเรื่องของข่าวเสียข่าวหายของทีมชาติไทยที่เดินทางไปเอสโตเนียไปจอร์เจียมันทำไมลำบากข้นแค้นจังเลยวะแถมผลงานก็ไม่ดีแล้วก็มีสืบเนื่องมาจากบรรดาคนบิ๊กๆข้างบนเนี่ยเขามองต่างสุดท้ายก็เลยเกิดผลงานที่เลวร้ายในสนามฟุตบอลตลอด เก้าสิบ นาทีศรัทธาแฟนบอลก็ค่อยๆหายไปนะครับมีรูปภาพการเปรียบเทียบว่าศรัทธาเดิมทีก็ไม่ได้มีเยอะแล้วก็มาโดนกดดันมาโดนโซเชียลมีเดียโพสต์แถมล่าสุดโพสต์ว่าสาเหตุใดที่จะไปดูบอล ทีมชาติไทยทั้งสามเกมในบ้านมาซื้อบัตรกันและจะไปใส่ว่า full team แน่นอนอันนี้น่าโดนแฟนด่ายิ่งกว่าเดิมนะครับจากจะดีกลายเป็นร้ายไปเลยนะครับก็กระแสนี้ครับทำให้บรรดาแฟนบอลเองก็ไม่พอใจไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆเช่นสโมสร บี จี ปทุมก็โดนหนักเลยชวนไปดู เกม ฟุตบอล เอ เอฟ ซี เจอฟรอนตาเล่ซึ่งเป็นเกมที่ชนาธิปเขาจะเจอทีมเก่าเนาะแล้วก็ยังมี นักเตะหลายคนมากมายได้ขึ้นปกสุดท้ายโดนแซวยับว่าเอ้ยจะปล่อยนักเตะจากทีมชาติมาเล่นตัวจริงใน เอ ซี แอล ไหมอะไรอย่างนี้บ้างก็โดนไปหนักๆเลยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สโมสรไม่ควรตอบโต้นะครับคือถามว่าจะตอบโต้ได้ได้ดีที่สุดแบบไหนก็ต้องเป็นคำพูดคำจาจากผู้ที่เป็น หัวเรือใหญ่ของทีมนั้นๆแหละออกมาพูดแบบไม่เพียงแค่เป็นถ้อยแถลงแต่เป็นการพูดแบบอัดคลิปแบบนี้หรือว่าจะเป็นการแถลงข่าวจริงจังไปเลยเพื่อขอโทษหรือว่าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ตัดสินใจว่าเลือกเหตุนั้นเพราะอะไรผมเชื่อว่าถ้าเกิดเหตุผลดีพอแม้ว่าแฟนๆจะตั้งตั้งธงไปแล้วว่าเหตุผลเนี่ยคุณก็แถแต่ผมเชื่อว่าการออกมาพูดคือการแสดงความจริงใจที่ดีก็ต้องดูว่าจะเกิดขึ้นไหมนะครับการออกมาพูดว่าเอ้ยที่ผ่านมาเลือกเหตุนี้เพราะอะไรสาเหตุนี้เพราะอะไรเอา สิ่งที่ผลกระทบเกิดขึ้นเช่นเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของการลงทุนที่ผ่านมาจ่ายนักเตะทีมชาติทั้งทีมต่อเดือนเท่าไหร่ทำให้ไม่กล้าปล่อยต้องต้องมาใช้ในรายการนี้มีเดิมพันเรื่องของโควต้า เอ ซี แอล หรือว่าหวังแชมป์อะไรเงี้ยก็มาพูดหน่อยจะได้ มีการเหมือนลดทอนได้บ้างโอเคอาจจะกลายเป็นว่าเป็นแถต่อบรรดาแฟนบอลแต่ถ้าเกิดแฟนบอลตั้งเหตุผลดีๆฟังเหตุผลเขาแล้วก็เอามาใส่เหตุผลเราเนี่ยการพูดคุยด้วยเหตุผลก็ยังมีผมไม่ได้เข้าข้างสโมสรใหญ่นะครับไม่จำเป็นเลยเพราะว่าเราก็เป็นแฟนบอลเหมือนกันนะครับแต่คือว่าบางทีเนี่ยการสื่อสารมันอาจจะบกพร่องได้การสื่อสารมันอาจจะสื่อสารไปไม่ตรงกันเขาสื่อแบบนึงความหมายตีไปอีกแบบนึงแฟนบอลบรรดาที่เขาติดตามข่าวสารแล้วเขาก็สื่อความหมายแบบนึงโพสต์คอมเมนต์ harass แบบนึงบูลลี่แบบนึงเนี่ยมันก่อให้เกิดสภาพจิตใจที่แย่นะครับก็ต้องบอกกันว่าโอเคพวกคุณมีโซเชียลพวกคุณมีอินเทอร์เน็ตพวกคุณมี มีเน็ตใช้เนาะมีช่องทางติดต่อมากมายดูเว็บไซต์ดู YouTube ดู Facebook ดูอินฟลูเอนเซอร์เขาคอมเมนต์กันหนักๆอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าบรรดานักบอลเขาก็เห็นนะครับเขาก็มีมือถือเหมือนกันเขาก็มีโซเชียลเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยไปทำอะไรให้เขาบาดหมางใจบ้างแต่ก็ยังดีครับตอนที่ผมดูมายังไม่มีใครกล่าวหาร้ายแรงไปถึงครอบครัวนักบอลก็ยังดีใจที่ยังมีเหตุผลพอนะครับก็หวังว่าความดราม่าครั้งนี้มันจะจบโดยเร็วถามว่าจบไหมจบแน่แต่มันจะไม่จบเร็ววันนี้ก็ต้องมีอะไรบางอย่างมาล้างไพ่ใหม่เช่นข่าวคราวใหญ่ๆอื่นๆของวงการฟุตบอลจะมาล้างแผลล้างแผลล้างไพ่ใหม่เนี่ยมันก็อาจจะลุ้นยากหน่อยไม่เหมือนการเมืองแม่งมีข่าวปะทุได้ทุกวันมีกันประเด็นหนึ่งแม่งแรงสุดท้ายมันก็เจอประเด็นใหม่มาแทรกตลอดก็ก็ไม่เหมือนกันเนาะเป็นเวอร์ชั่นของฟุตบอลไทยเนี่ยกระแสมันยังค้างอยู่มากยิ่งแฟนบอลเนี่ยเขาฝังใจครับซื้อบงซื้อบัตรบางคนไปจอร์เจียมาก็ฝังใจไม่รู้ว่าไปเอสโตเนียต่อกี่คนนะครับแต่ก็คงมีบ้างแหละแต่จะมีน้อยหน่อยนะครับก็ก็ต้องบอกว่า งานนี้กระแสนี้น่าจะกระเพื่อมไปราวๆเกือบเกือบเดือนได้จนกว่าถึง FIFA Day Match หน้า ดี วี ดี FIFA Day Match หน้าเนี่ยเกิดแพ้จีนมาเนี่ยซึ่งเป็นเกมสำคัญมากๆเลยถ้าแพ้จีนปุ๊บเนี่ยโอกาสในการไปฟุตบอลโลกในรอบต่อไปรอบสามเนี่ยมันปิดประตูเลยและจีนเขาก็ไม่ประมาทไปชนะเวียดนามมาด้วยงานนี้ กระแสนี้ไม่ตกแน่นอนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวดูครับว่าทางออกในการตอบโต้หรือว่าในการออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงของอีกคนอีกกลุ่มบุคคลที่โดนกล่าวหาเนี่ยเขาจะแสดงออกมาแบบไหนหรือว่าจะปล่อยเงียบปล่อยเบลอไปก็ว่ากันไปโอเคแหละการปล่อยเงียบปล่อยเบลออาจจะเป็นสิ่งที่ดีในแง่อาชีพนะครับแต่มันก็ทำให้ เหมือนโดนชกอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะคุณมีบาเรียหนาเบอร์ไหนคุณก็ต้องป้องกันให้อยู่ก็ต้องรับกระลมแรงกระแทกให้ไหวนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แฟนบอลสวีเดน Swedish เสียชีวิตสองคนแต่รายงานบางสื่อบอกสามคนนะครับจากเหตุการณ์ เกิดขึ้นที่บรัสเซลส์ที่เบลเยียมนะครับแววว่าเป็นเรื่องของ ศาสนาด้วยเนี่ยมันจะออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดกันคร่าวๆว่ามันส่งผลกระทบต่อฟุตบอลในระดับโลกอย่างไรนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ